ปีใหม่ปีนี้มอบของขวัญที่ดีเปี่ยมคุณค่า ด้วยกล่องของขวัญปลาสลิดพอดีคำแทนความรักความห่วงใยความปรารถนาดีให้กับคนที่คุณรักกันนะคะ กล่องของขวัญปลาสลิดพอดีคำค่ะ ภายในกล่องเนี่ยบรรจุปลาสลิดพอดีคำแบบกรอบ 70 กรัมนะคะจำนวน 5 ซอง พร้อมเรื่องราวแล้วก็เมนูอาหารต่างๆ จากปลาสลิดพอดีคำราคากล่องละ 1,290 บาทค่ะ กล่องของขวัญสุดพิเศษนี้สวยหรูดูดีและมีคุณค่าค่ะ เป็นของขวัญที่แตกต่างไม่เหมือนใคร และยังได้ความอร่อย มีโปรตีนจากเนื้อปลา มีประโยชน์สุดๆต่อสุขภาพค่ะ เหมาะสำหรับมอบให้ผู้ใหญ่และก็คนที่เราเคารพรัก สนใจชุดของขวัญปลาสลิดพอดีคำนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำค่ะ ทั้ง Golden Place Lemon Farm Gourmet Market สยามพารากอน เอ็มโพเรียม และ เอ็มควอเทียร์ค่ะ สั่งออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ติดต่อตุ้มได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 0615914141 Line แอดและ Facebook ซาลิดพอดีคำค่ะ